เอ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปรีวิว deck profile clan เจเนซิสนะคะ ที่ได้ของเสริม VCP07 มาเรียบร้อยแล้วอย่างน้องแอสไทรออสนั่นเอง เราก็จะมาดูสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปของเจเนซิสนะคะว่าลูกเล่นการเล่นที่เปลี่ยนไปเนี่ย กับการที่ปั๊ม force ง่ายขึ้นเพื่อเรียกวาเคนิออนมาโจมตี แล้วก็รูปโครง deck เนี่ยปรับเปลี่ยนไปยังไงไปในทางไหนบ้างเดี๋ยวพี่ย่าจะมาแนะนำให้ดูกันนะคะว่า deck พี่ย่าที่ทำเนี่ยใส่ลงไปบ้าง เริ่มที่ตัวเริ่มค่ะเป็นพานแห่งสายลมใหม่ค่ะใส่มา1ใบ Critical Trigger ค่ะเป็นวีรสตรีแห่งสงครามคุคุรุฮิเมะนะคะใส่มา4ใบ ใส่ตัว Saber Tiger นะคะมา3ใบค่ะเป็น Critical Trigger แล้วก็ต้องมีดอ 5,000 ด้วยนะเพราะว่าเราใส่คีมา7ใบก็ต้องมีดอ 5,000 มาใบหนึ่งจะเป็นตัวของ Talisman Angel นะคะใส่มา1ใบเทพบิดาแห่งการเสียสละคุชินาดะค่ะ แล้วก็ใบถัดมานะคะจะเป็นตัวของแม่มดหม้อยาขนาดใหญ่ ลอริเออร์นะคะใส่มา4ใบ นี่ก็จะเป็นเกรด0ทั้งหมดของพี่ย่านะคะก็จะมี trigger cri 7 draw 5 heal 4ค่ะ ใบถัดมาค่ะจะเป็นเกรด1นะคะเป็นตัวของแอสไทอาแห่งสวรรค์เปี่ยมใส่มา3ใบ มีความสามารถนะคะ auto ที่ช่อง vanguard rear guard เมื่อลงสนามจั่วการ์ด1ใบจากนั้นขออนุญาตอ่านนะคะนำการ์ดจากบนมือ1ใบนะคะไปใต้กองการ์ดและถ้า unit นี้บนช่อง vanguard ได้ soul charge 2ด้วย อีกอันนึง auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี soul blast 2นำ unit นี้กลับขึ้นมือใส่มา3ใบ ใบถัดมานะคะจะเป็นตัวของเดสพูไทเบนะคะใส่มา3ใบนะคะมีความสามารถนะคะ auto ที่ช่อง rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ด7ใบบนสุดของกองการ์ดเราแสดงเทพยักษ์แห่งแดนไกลวันเคเลียนของเราไม่เกิน1ใบนะคะนำขึ้นมือสลับกองการ์ดและถ้า vanguard ของเรามี force marker นะคะมี2 force marker อยู่แล้วก็นำการ์ดจากมือ1ใบเข้า soul เก่งใช้ย่อยเลย มาถัดมาค่ะจะเป็นตัวของแอสลัสแห่งสวงสวรรค์นะคะใส่มา4ใบนี้เป็นใบเก่านะคะมีความสามารถนะคะ auto ช่อง van เมื่อลงสนามได้ soul charge 1กับอีกช่องหนึ่งค่ะช่อง rear guard เป็น active counter blast 1นำเข้า soul จั่ว1ถ้า vanguard ของเราเป็นผู้ขับขานดาราได้รับ1 Imaginary Gift Force แล้วก็นำ marker นั้นไปวางที่ช่อง vanguard ใส่มา4ใบนี่จะเป็นเกรด1ทั้งหมดของพี่ย่านะคะทั้งหมด11ใบ10ใบทั้งหมด10ใบ มาที่เกรด2ของเราดีกว่า เกรด2เราโพเมทิอุสแห่งเพลิงเรืองระบำนะคะ มีความสามารถ auto ที่ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนามดู2ใบบนสุดของกองการ์ดเรา แล้วก็นำ1ใบเข้า soul นำ1ใบไปไว้บนสุดของกองการ์ด อีกความสามารถหนึ่งที่ช่อง rear guard นะคะ auto เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า แล้วก็ unit นี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 รวมถึง vanguard ด้วยนะ ถ้ามันตี ใบใหม่ค่ะ ผู้โต้แห่งแผ่นล้ำลึกนะคะ ใส่มา 2 ใบ มีความสามารถค่ะ auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard counter blast 1เอาเข้า soul นะคะ unit ของเรา 1 ใบจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็จะจบ turn เลยนะ ถ้า vanguard ของเราเป็นผู้ขับขานดาราก็ได้รับ 1 Imaginary Gift Force นะคะ ไว้ที่ช่อง vanguard ใส่มา 2 ใบ ใบถัดมาจะเป็นใบใหม่ค่ะพอสโพลอสแห่งแสงรุ่งเรืองค่ะ ใส่มา 2 ใบ มีความสามารถนะคะ auto ที่ช่อง vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast 1ใบ แสดงการ์ด3ใบบนของกองการ์ดเรานำการ์ดเกรด3หรือสูงกว่าไม่เกิน1ใบขึ้นมือ และนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ soul อีกความสามารถหนึ่งค่ะ con ที่ช่อง vanguard และ rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000เกรด2อีกใบหนึ่งค่ะ เป็นมิโกะสงครามมุสกินะคะ ใส่มาทั้งหมด 3 ใบค่ะ มุสกิมีความสามารถค่ะเมื่อลงสนาม counter blast soul blast นะคะจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้า แล้วเราก็จะได้รับ 1 Imaginary Gift Force 1ใบไว้ที่ช่อง vanguard ค่ะ ใส่มา 3 ใบ นี่ก็จะเป็นเกรด2ทั้งหมดของพี่เอย่านะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 ใบ เกรด3ใบใหม่ของเราค่ะ อย่างตัวของมังกรสวรรค์กัมปราชแอสไทออสดากอนนะคะ ใส่มา 4 ใบ มี 3 ความสามารถเลย ความสามารถแรกค่ะ เป็น continue ที่ช่อง vanguard ถ้า vanguard ของเรามี force marker 5 ใบ แถวหลัง vanguard ของเราจะกลายเป็นช่องแดนดารา กับอีกอันหนึงนะคะ เป็น active ที่ช่อง vanguard 1ครั้งต่อ turn counter blast 1ได้รับ 1 Imaginary Gift Force ไว้ที่ช่อง van ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ turn อีกอันหนึงค่ะ เหมือนกันค่ะ active ช่อง van 1ครั้งต่อ turn ถ้าบนแดนดาราของเรามี unit อยู่ soul blast 1ได้จั่ว1ใบ ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของเทพสวรรค์ประกายยูเรนัสค่ะใส่มา 4 ใบ ยูเรนัสมีความสามารถ continue ที่ช่อง vanguard เหมือนตัวของแอสไทออสเลย ถ้ามี force marker 5 ใบที่ช่อง van แถวหลังช่องกลางเราจะกลายเป็นแดนดารา อีกความสามารถ auto ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนามนะคะ soul blast 2ใบ ได้รับ 1 Imaginary Gift Force ยัดให้เราที่ vanguard นะคะ นี่สามารถลง rear ได้ปั๊ม gift ได้อีก แล้วก็ unit key หลักของเราค่ะ กับนี่เลย นี่เทพยักษ์แห่งแดนไกลวันเคเลียนนะคะ ใส่มา 4 ใบเลย unit นี้ ไม่สามารถ ride ได้นะคะความสามารถ continue และ ride ไม่ได้ แล้วก็ เมื่อ อยู่บน circle อื่นไม่ได้นะคะ ที่ไม่ใช่แดนดาราเนาะถ้าอยู่บน circle อื่นจะต้องไปออกจากสนามทันที แล้วก็ auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามจากมือดู 5 ใบนะคะ นำการ์ด 1 ใบลง drop zone ใน turn นั้นจำนวนการ์ดของ unit นี้ที่ตีจะเท่ากับจำนวนเกรดของการ์ดที่ถูกทิ้งลง drop zone ด้วยความสามารถนี้นี่จะเป็นเกรด 3 และเกรด 5 พี่ยานะคะ ใส่รวมกันทั้งหมด 12 ใบ แล้วก็จะขาดไม่ได้ค่ะจะเป็นแดนดาราของเรานะคะแล้วก็ Imaginary Gift Force ของเรายัดเป็น Force 1ค่ะเพราะว่า deck นี้เล่นกับ Force 1ค่อนข้างที่จะแรงและเก่งๆมากๆเลยเราจะมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ วิธีการเล่นนะคะก็ถ้าไม่มีอะไรมากพี่ยาย่าขออนุญาตข้ามไปที่การ ride เกรดอันนี้แล้วกันเนาะเกรด3เลยเนาะ สมมติพี่ยา ride แบบนี้มาอันนี้ได้ชาร์จ2พี่ยาสมมติชาร์จใบนี้กับใบนี้ โอเคอยู่ใน soul ปุ๊บปุ๊บ ride เกรด2มาแล้วพี่ยาขออนุญาต ride นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ถึงตาของเราแหละเราจะ ride ค่ะเกรด3ของเราเลยเราจะไม่ได้ยูเรนัสแล้วค่ะถ้ามีก็เปลี่ยนทิ้งหาใบนี้มาให้เจอค่ะเป็น Astrios นะคะ1 Imaginary Gift Force ปึ๊บ ในระหว่างทางเราอาจจะได้ Gift Force มาจากการปั๊มของการ ride ของมุสกิก็ได้ค่ะถ้าเราไม่ ride เป็นตัวนี้อาจจะ ride เป็นมุสกิเพื่อให้เราได้มี Gift Force ด้วยสมมติพี่ยา ride เป็นมุสกิแล้วกัน A อยู่ไหนปุ๊บ อาจจะมี Gift Force ที่ช่อง van และ1ใบแล้วก็ ride Vanguard อีกใบหนึ่งปุ๊บแบบนี้ จากนั้นก็ call อะไรดีล่ะที่มันมีปั๊ม gift ได้ ก็จะมี skill ของ van ด้วยเนาะสมมติพี่อยากมีเดนแบบนี้ skill ของ Vanguard ก็คือ1 Counter Blast นะคะ Vanguard ได้1 Imaginary Gift Force ปุ๊บก็จะเป็น3ใบ อาจจะลงแอดลาสก็ได้ใบนี้เมื่อลงสนามชาร์จ1ก็จะมี text active เหมือนกัน Counter Blast 1นะคะนำอยู่นี้เข้า soul จั่วการ์ด1ใบถ้า Vanguard เป็นผู้ขับขานดาราก็จะได้1 Imaginary Gift Force ปุ๊บ นี่4ใบแล้วสมมติจั่วเทพมากๆเลยได้ แบบนี้ค่ะยูเรนัส skill ยูเรนัสทำงานค่ะ soul blast ไปเลยค่ะ2ใบ soul blast ทิ้งปุ๊บ ได้รับ1 Imaginary Gift Force 5ใบแล้ว ทีนี้แหละหลัง van ของเรากลายเป็นแดนดาราเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลยค่ะเทพยักษ์แห่งแดนไกลวานเคเลียนเรียบร้อยค่ะมาแล้วยืนเรียบร้อย แล้วก็อาจจะลงตัวนี้พังค่ะปุ๊บดูกอง2ใบเดี๋ยวต้องวานเคเลียนก่อนเนาะดูกองของเราปุ๊บ สมมุติเราเป็นเกรด3แล้วกันมันก็จะได้เช็คได้3ใบนะคะ แล้วอาจจะลงใบนี้มาเพื่อดูหัวกองก่อนเราจะได้เช็คว่าเราสมควรตัดสินใจในการระหว่างเอา van ออกก่อนหรือวานเคเลียนออกก่อนนะคะ สมมุติหัวกองของเราดีมากเลยเป็นแบบว่าเปิดมาเจอแบบนี้แล้วกันเปิดมาเจอเกรด0กับเกรด1เป็นคลิกกัน1เราก็เอาเกรด0ไปแปะไว้หัวกองแล้วเอาเกรด1เข้า soul ด้วย skill ของโพเมทิอุสไปนะคะ แล้วก็ skill ของแอทไทออสก็ทำได้ด้วยนะคะสามารถจั่ว1ได้ถ้า ข้างหลังของเรามีแดนดาราเนาะ ใช่ สมมุติเราจะจั่วแล้วกัน สมมุติว่าข้างบนไม่ใช่ trigger นะ สมมุติข้างบนไม่ใช่ trigger ขออนุญาตเป็นอะไรดี เป็นเกรดหนึ่งใบสักใบหนึ่งเอาไว้ boost แล้วกัน อ่ะ สมมติจั่วขึ้นมา ปุ๊บ เทคของแอสไทออสอ่ะจั่ว ลงมา boost ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็พอเรารู้หัวกองโพเมเทลดู แล้วค่อยลงไปโพเมเทลทีหลังนะคะเผื่อสมมติเรารู้หัวกองว่าเป็นคีย์ปุ๊บเนี่ยนะวันเคเรียนพี่ย่าขออนุญาตใส่วันเคเรียนเป็นแบบนี้แล้วกัน ปุ๊บ ในกรณีที่เรารู้หัวกองแล้วว่าหนึ่งใบเป็นคีย์แน่นอนอ่ะ เราก็อาจจะเอาเว้นออกก่อนก็ได้เพื่อที่แบบว่า ออกแบบ OP สุดๆเลย ให้วันเคเรียนเนี่ยตีแบบไม่มี PG คือตาย อะไรประมาณนั้นนะคะ สมมติเราเอานี่ตี2ได้ปุ๊บคีลงวันเคก็ได้ อาจจะได้บอร์ด โอเค ไม่เป็นไร หรืออาจจะลงพลังข้างคีวันเคอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อขั้นเผื่อตก trig เนาะเขาจะได้ตีเข้า1 trig อะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ละโมเป็นเกรด3เมื่อกี้ <coughs> วันเคเรออนก็จะตีทั้งหมด3ได้ อันนี้เอาไปก่อนก็ได้ค่ะ จะเป็น17บวก5,022เผื่อตีไม่เข้า อันนี้เป็น 70,000 2คีย์ได้ค่ะ3ใบปุ๊บดอจัวหนึ่งสมมุตินะนี่คือเหตุการณ์สมมุติพลังข้าง คีพลังข้างอ่ะคีพลังข้างก็ว่าไปแล้วแต่ถ้าเขา PG ก็ เล่นค่อนข้างสนุกค่ะ เล่นไม่ยากเล่นง่ายค่ะ กับ deck เจเนซิสนะคะ ก็เหมือนถอดสมองทิ้งในการที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้ Force Marker อยู่ที่ช่องไปเรา5ใบ ทุกอย่างจะ mission complete เลยอ่ะวันนี้พี่ย่าก็ขอฝากตัวฝากเนื้อฝากใจกับ deck เจเนซิสนะคะ deck Profile แอสไทรออสของเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะวันนี้พี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย